สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนการหมัก pork chop นะครับเพื่อนวันนี้นะครับฝากกดติดตามเพจนี้เพจเดียวครับครัวแต่งศรีมณีก็มีคำว่า by เชฟแต่ง USA นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube มาเหมือนเดิมครับฝากกด subscribe เชฟนะครับและเป็นกำลังใจให้เชฟครับเชฟจะได้เมนูออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้เราทำ pork chop ครับเราได้หมู pork chop มานี่เพื่อนๆเห็นไหมชิ้นมันจะประมาณนี้นะครับมีติดกระดูกด้วยเราก็จะหมักเหมือนแบบคอหมูย่างนะสูตรนี้ไปใช้ทำเหมือนคอหมูย่างได้เลยนะครับเพื่อน นี่เราใช้กระเทียมครับเราตำกระเทียมพอหยาบๆนะ นี่เห็นไหมกระเทียมเชฟจะไม่ตำละเอียดนะทำให้แบบว่ามันเป็นหยาบๆเลยเวลาย่างแล้วเวลามันติดไปในเนื้อหมูมันได้อร่อยครับเพื่อนๆนี่ใส่กระเทียมลงไปนะ สูตรนี้ใครเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะครับเอาไปหมักปรับเปลี่ยนทำเหมือนหมักกับคอหมูย่างได้ครับเพื่อนๆนี่ เราใช้ pork chop นะหมักแบบสไตล์ไทยๆนะครับ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาใส่พริกไทยลงไปครับเพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดพริกไทยเนี่ยมันต้องให้มันเผ็ดนิดนึงเพราะว่าเวลาย่างมันจะได้หอมนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับน้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆเรากะเอาเดี๋ยวเราจะชิมรสเอานะครับเพื่อนๆใส่น้ำมันหอย ใส่ผงคนอร์นิดนึง นี่ครับใส่ผงคนอร์วันนี้ได้ pork chop มาครับเพื่อนๆ ใส่ผงคนอร์ ใส่ซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรส นี่นะครับใส่ซอสปรุงรส นี่ใส่ซอสปรุงรสไป เราลองใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกัน นี่ครับเพื่อนอย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มแล้วก็ตัดน้ำตาลทรายหน่อยนะครับ ตัดน้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งนี่น้ำตาลทราย แล้วก็ นี่น้ำปลาครับอันนี้หมักแล้วมันจะหอมมากเราใส่น้ำปลาไปด้วย บีบน้ำปลาไปนิดหนึ่ง นี่ครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งสุดท้ายนะครับเราคนไปก่อน คนให้หมูมันเข้ากันก่อนนะครับเพื่อนเข้ากับซอสก่อน เวลาคนเขามันเนี่ยเราบีบไปด้วยครับซอสมันจะได้เข้าไปในหมูหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็กินได้แล้วครับหรือใครจะหมักค้างคืนก็ดีนะครับเพื่อนๆถ้าหมักค้างคืนด้วยก็จะดีมาก นี่ครับ พอเราดูว่าซอสมันเข้ากันแล้วนะ นี่ครับพอเราดูว่าแบบว่าเข้ากันเรียบร้อยนะเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดเดียวครับแป้งข้าวโพดประมาณ1ช้อนโต๊ะ นี่นะประมาณ1ช้อนโต๊ะ เพื่อให้มันนิ่มนะครับเพื่อนๆแล้วหมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะเอาไปย่างนะอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆอันนี้สูตรอันนี้เอาไปย่างนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับ pork chop ย่างนะครับ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกา หอมมากๆเลยเนี่ยหอมพริกไทย แล้วเราก็เนี่ยหมักเอาไว้1ชั่วโมงนะ หมักไว้1ชั่วโมงเอาพลาสติก wrap ไว้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเชฟ เราก็เอาใส่ถุงพลาสติกก็ได้ไม่งั้นก็เอาพลาสติก wrap ไว้นะ เนี่ยทิ้งเอาไว้1ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็กินได้แล้วเราไปย่างเดี๋ยวจะย่างเสร็จเราจะมาถ่ายรูปให้ดูนะ ทิ้งไว้เลยครับ เอาเข้าตู้เย็นไว้นะถ้าไม่เข้าตู้เย็นแล้วเสียนะเกิดใครจะเอาทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้ครับค้างคืนก็จะเข้าเนื้อก็จะอร่อยมากขึ้นนี่ครับเรียบร้อยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเชฟแต่งแล้วก็กดช่องทาง YouTube ไปเชฟนะครับฝากกด subscribe ครับโอเคครับงั้นวันนี้เชฟจะไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบาย